รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าอยู่ในหน้าที่ไหนก็ตามเราต้องทดแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่พระองค์ท่านนะฮะทรงรักมากเนี่ยเราต้องทดแทนให้ได้นี่เป็นสิ่งที่พวกเราต้องกลับมาต้องทดแทนพระคุณท่านทำให้ผมรู้สึกว่า ผมได้รับมาผมต้องให้ด้วยไม่ใช่แค่การทำงานอย่างเดียว
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจารึกไว้ในแผ่นดินกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์ค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งค่ะที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นคุณหมอตั้งแต่เด็กเพราะภาพประทับใจที่เห็นหมอสวมชุดทำงานสีขาวและรักษาคนไข้จากโรคภัยต่างๆซึ่งในปัจจุบันบุคคลท่านนี้ได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาที่จังหวัดนราธิวาสค่ะและเขาได้อุทิศตัวตนเพื่อรักษาคนไข้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากว่า 20 ปี และบุคคลท่านนี้คือคุณหมออดุลเร็งมา นายแพทย์ที่รักษาคนไข้ด้วยหัวใจอย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าถามว่าจริงๆตั้งใจจะเป็นหมอมากไหมมันไม่ใช่ครับมันเป็นความประทับใจว่าสมัยเด็กๆเราเห็นว่ามีคนใส่ชุดขาว ไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนไปให้ความรู้เรารู้สึกว่าโอ้มันคือฮีโร่อ่ะมันคือไอดอลที่เราอยากเป็นอ่ะมันคือภาพลักษณ์ที่เรามองว่าเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์อ่ะ มันเท่ตรงที่ใส่ชุดขาวนี่แหละครับแต่ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะได้มาเป็นหมอนะฮะมันเป็นความภูมิใจ เพราะว่าพ่อแม่ผม เป็นชาวสวนยาง 100% พ่อกับแม่ไม่ได้เรียนหนังสือ นะฮะแล้วก็ เราอยู่ในฐานะที่ยากจนแล้วเรามองเห็นว่า ถ้ารอมรดกไม่มีทางที่จะทำให้เรามีโอกาสที่ดีมีแต่การศึกษานี่แหละฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการพยายามเรียนตั้งใจเรียนให้มากที่สุดตอนเรียนคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ พอขึ้นปี 2ที่เรามาอยู่ที่ศิริราชนะครับ ด้วยความกรุณาของคณาจารย์มองเห็นว่าเราก็เป็นคนที่ตั้งใจเรียนดูลักษณะฐานะก็น่าจะสนับสนุนอาจารย์ท่านก็เลยเสนอให้รับทุนเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในความรู้สึกตอนนั้นคือแบบเป็นพระมหากรุณาธิคุณอะ เราติดหนี้ที่ประมาณว่าชีวิตนี้เราชดใช้ไม่ได้แน่ๆ นะเราก็เลยคิดว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเราต้องกลับมาต้องทดแทนพระคุณท่านไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าอยู่ในหน้าที่ไหนก็ตามเราต้องทดแทนแผ่นดินนี้แผ่นดินที่พระองค์ท่านนะฮะทรงรักมากเนี่ยเราต้องทดแทนให้ได้ในบทบาทหน้าที่ที่เราอยู่ นะว่าเป็นความตั้งใจแล้วว่าต้องกลับมาที่บ้าน
ด้วยโอกาสทางการศึกษาจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่ตนเองได้รับนั้นทำให้อดุลเร็งมารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นอย่างมากจึงได้มุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ในวิชาแพทย์เพื่อทดแทนคุณของพระองค์ซึ่งในที่สุดอดุลเร็งมาก็ได้เป็นหมออย่างที่ตั้งใจและกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตนเอง
ผมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลรือเสาะ แล้วก็ ไปเป็นผอ.โรงพยาบาลรือเสาะอยู่รือเสาะมา10 ปี ก่อนที่จะมาเป็นผอ.ที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลใหม่ นะฮะเป็นโรงพยาบาลที่ประชาชนเขาอยากให้เกิดโรงพยาบาลที่นี่นะฮะแล้วก็เป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะฮะทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองว่าเป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติควรจะมี ผู้บริหารที่มาวางระบบวางอะไรให้สมพระเกียรติหน่อย หนึ่งก็คือได้รับโอกาสสองเองผมก็อยากทำ มันเป็นการทำงานที่ประมาณว่านี่คือโรงพยาบาลของในหลวง แล้วเราก็อยากทำด้วย โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติทั้งประเทศไทยมีอยู่9แห่ง นะฮะยี่งอเป็น1ใน9แห่งนั้น จริงๆก่อนหน้านี้ทุกฝ่ายก็มองว่ายี่งอไม่จำเป็นต้องมีโรงพยาบาล เพราะว่ายี่งอห่างจากอำเภอเมืองประมาณ18กิโลและ18กิโล4เลน แต่คนยี่งอเองมองว่าอำเภออื่นมีหมดทำไมคนยี่งอซึ่งมีประชากร 40,000 กว่าคนเนี่ยนะทำไมไม่มีโรงพยาบาลของตัวเองบ้าง ก็เป็นที่มาของการพยายามรวบรวมที่ดิน เพื่อจะไปเสนอให้ทางสาธารณสุขว่าต้องมีโรงพยาบาลของคนยี่งอ ที่ดินที่นี่ 100% มาจากการบริจาคของประชาชน นะฮะ ส่วนอาคารก่อสร้างนี่ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนจัดสรรงบประมาณตอนปี 50 แล้วสร้างเสร็จพฤษภาคม 2553 ครับเราใช้วันพ่อ นะฮะเนื่องจากวันพ่อแห่งชาตินะฮะเป็นฤกษ์ดีของการเปิดโรงพยาบาลของพ่อเรา
โรงพยาบาลนี้มันมาจาก คนในความต้องการของคนในชุมชนก่อนนะครับผมช่วงใหม่ๆก็จะเป็นพื้นที่ทุ่งนานะครับแล้วก็เป็นดินถม เราก็ต้อง ในการ ที่ต้องเน้นก็คือในส่วนของสภาพแวดล้อมครับการปลูกต้นไม้เนี่ยครับ พยายามเอาพืชที่มีอยู่ในชุมชนมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เน้นในด้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการนี้ครับ
การสาธารณสุขถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะเมื่อมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านทำให้ชาวบ้านรู้สึกอุ่นใจ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเดินทางเพื่อไปรักษาในพื้นที่อื่นซึ่งห่างไกลจากชุมชน ด้วยเหตุนี้เองทำให้หมออดุลเร็งมามีความตั้งใจเป็นอย่างมาก ที่จะบริหารงานในสถานที่แห่งนี้ ให้มีความเหมาะสมกับการที่ได้เป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
จังหวะที่โรงพยาบาลยังสร้างไม่เสร็จ ผมมองว่าผมต้องหาความรู้ในการที่จะมาบริหารให้มันสมพระเกียรติ เพราะว่าโจทย์ที่เราได้รับมาก็คือว่าโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เราต้องทำโรงพยาบาลที่นี่ให้สมพระเกียรติ แล้วความตั้งใจของผมที่จะมาโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ เราอยากทำ เพื่อพระองค์ท่านอยู่แล้ว การที่ผมมีโอกาสได้ไปเรียน ปริญญาโทการบริหารจัดการภาครัฐ มันทำให้มุมมองการบริหารของผมเปลี่ยน เราจะใช้ความรู้สึกไม่ได้ เราน่าจะใช้ความรู้เข้ามา ผมก็เลยใช้โอกาสที่ไปเรียนมาเนี่ยเอามาทำโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติให้สมพระเกียรติให้ได้
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจในวิชาชีพของคุณหมออดุลเร็งมา ที่ได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารในโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เพราะการได้เข้ามาทำงานในโรงพยาบาลที่เป็นของประชาชนทุกคนในชุมชน ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถตอบแทนพ่อของแผ่นดินค่ะ และเรื่องราวของคุณหมอยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะกลับมารับชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะนอกจากคุณหมออดุลจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในเรื่องของทุนการศึกษา และการเข้ามาบริหารงานในโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแล้ว เขายังได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญ คือการได้ถวายงานรับใช้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเปิดโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2556 ค่ะ
พระเทพเสด็จที่โรงเรียนร่มเกล้าด้านหลังนี่นะฮะด้านหลังโรงพยาบาลเสด็จร่มเกล้าก็ทรงทราบว่าด้านหน้าของร่มเกล้าคือโรงเรียนโรงพยาบาลยี่งอ พระองค์ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวก็คง ได้เสด็จมาที่นี่เพราะพระองค์ท่านเสด็จปีละ2 หนอยู่แล้ว พระองค์ท่านก็มาเสด็จเปิดเมื่อ 14 มกราคม 2556 ภารกิจที่มอบหมายงานก็จะมีหลายๆเรื่องที่พระองค์ท่านทรงฝาก นะเราก็ รับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม พอจังหวะที่พระองค์ท่านจะเสด็จกลับนะฮะตอนด้านหน้า ก็ไปเห็น หลักกิโล ซึ่งเป็นหลักกิโลเป็นพิเศษของเรานะฮะเป็นหลักกิโลว่าเราจะบอกว่าจากจุดนี้ไปโรงพยาบาลข้างเคียงที่ไหนบ้างกี่กิโล พระองค์ท่านทรงเห็นและพระองค์ท่าน เปรยในลักษณะที่ว่าชื่นชอบเราก็เลยต้องทำให้มันถาวรแล้วล่ะครับ
ก็รู้สึกตอนที่พระองค์มาเปิดนี่ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยที่จะ ได้เห็นพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ว่าบ้านเรามีโรงพยาบาลที่เป็นของในหลวงอะไรมาให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำให้ประชาชนในพื้นที่เขาได้รับ การดูแลเรื่องสุขภาพดีขึ้น ก็รู้สึกว่ามาทำงานที่นี่นะคะ รู้สึกว่าอยู่เหมือนครอบครัวรู้สึกอบอุ่น
ประทับใจในตัวที่พระองค์ให้ความสำคัญในพื้นที่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นมุสลิมมาก คือพระองค์ก็ไม่ได้ ให้แบ่งแยกศาสนาค่ะ ขอพระทัยค่ะใน ความ เป็นห่วง ในจังหวัดเราด้วยในมุสลิมเราด้วยค่ะ
ด้วยความที่หมออดุลย์เร็งมาต้องการจะทำโรงพยาบาลแห่งนี้ให้ควรค่ากับการที่ได้เป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อดุลเร็งมาจึงได้ปรับปรุงและพัฒนาระบบบริการให้ตรงกับความต้องการของคนในชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและสร้างความเป็นกันเองให้กับคนในชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านรู้สึกเหมือนว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านที่มีทุกคนในชุมชนรวมเป็นครอบครัวเดียวกัน
ก่อนหน้าที่โรงพยาบาลจะเสร็จเราอยู่ที่โรงพยาบาลชั่วคราวคือที่ใช้สอยี่งอ นะฮะแล้วก็ทำเป็นโรงพยาบาลชั่วคราวก่อน ตอนช่วงอยู่โรงพยาบาลชั่วคราวเรามองเห็นว่าถ้าเรารองรับณจุดบริการอย่างเดียว มันไม่เพียงพอหรอกครับ นะฮะก็เป็นที่มาของการออกหน่วยบริการเชิงรุกให้มากที่สุด เราก็เลยขยายบริการก็คือ เราออกบริการ ตรวจใกล้บ้านใกล้ใจแบบ full team คือมีหมอมีเภสัชมีพยาบาลมีทีมอื่นๆพร้อมเลยนะฮะก็คือ1ตำบลที่มี1สอเนี่ยเราออก ทุกสอ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแล้วเราเอาคนไข้ที่เป็นคนไข้เบาหวานความดันคนไข้โรค chronic ต่างๆโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยนะฮะก็ไปรับยาใกล้บ้าน มองว่านี่คือเป็นการตอบแทนคนยี่งอที่อยากได้โรงพยาบาล มันไม่ได้หมายความว่าต้องวิ่งมาโรงพยาบาลอย่างเดียว มันหมายถึงว่าอยู่ใกล้บ้านเขาให้มากที่สุด นะฮะส่วนข้างในเนี่ยด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาเราต้องทำโรงพยาบาล เนี่ยให้สมพระเกียรติ ก็เลยเป็นการบริหารที่พยายามลดความรู้สึกของโรงพยาบาลให้มากที่สุด ก็เป็นที่มาของคอนเซปต์ของ Hospital นะก็คือว่าเราจะเป็น โรงพยาบาลที่บริการเสมือนโรงแรมให้มากที่สุดเพื่อให้สมพระเกียรติ นะฮะ อันที่สองก็คือว่าในเมื่อที่นี่ เป็นโรงพยาบาลของชุมชนเรียกร้องอยากให้มี เราก็ต้องตอบแทนของชุมชนให้ชุมชนมีความรู้สึกว่าโรงพยาบาลที่นี่ไม่ใช่ของรัฐนะเป็นของพวกเขาทั้งหมดนี่แหละ ร่วมกันก่อตั้งร่วมกันสร้างร่วมกันปั้นมันขึ้นมา ก็เป็นที่มาของคอนเซปต์เรื่อง community own ก็คือชุมชนเป็นเจ้าของ
เราจะให้บริการในลักษณะที่ว่า คนไข้เข้ามาเนี่ย แทนที่ว่าเราจะเห็นโรงพยาบาลทั่วไปคนไข้มาแออัด ของเรานี่เราจะพยายามเน้นว่า Service at Hotel ครับผมก็คือคนไข้เนี่ย มาโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับว่ามาใช้บริการของโรงแรมได้รับความสะดวกสบาย ไม่ต้องรอนานได้รับการดูแลอย่างดีครับผม ก็ผลตอบรับชาวบ้านก็มีความพึงพอใจนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ข้างเคียงอำเภอข้างเคียงที่อยู่ใกล้ๆ กับอำเภอเราเนี่ยก็คือก็เริ่มมา รับบริการที่เราในส่วนของ การทำงานก็คือเราก็ตั้งใจครับเพื่อที่ว่าจะทำตามแบบของพ่อหลวงของเรานะครับผม
นอกจากการตรวจรักษาในโรงพยาบาลแล้ว หมออดุลยังได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมเยือนและรักษาผู้ป่วยถึงบ้านอีกด้วย ซึ่งการบริหารงานในโรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอ แต่ต้องรู้จักพื้นที่และคนในพื้นที่ รวมไปถึงการเข้าใจทุกสภาพความแตกต่างของคนในพื้นที่ด้วย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเข้าถึงชุมชนคือ จะต้องเข้าใจและมีความจริงใจให้กับคนในชุมชน
จริงๆมันเป็นนโยบายระดับกระทรวงว่ามีใกล้บ้านใกล้ใจ แต่เรามาประยุกต์ให้เป็นของเรา เป็นประยุกต์ให้เป็นของเรานี่คือบริบทของที่นี่ว่าเป็นยังไง เรามองว่า เอาให้มันใกล้เขามากที่สุดเข้าใจ จริงใจ ผมมองว่าถ้าเราเข้าใจเขาเรารู้ว่าเขาอยากได้อะไร เราจริงใจกับเขาแค่ไหน เราทำแค่ไหนแล้วเราแบ่งหมอชัดเจนว่าอำเภอไอ้ตำบลนี้เป็นของหมอท่านไหนรับผิดชอบการที่มีรับผิดชอบจะได้เข้าใจมากกว่าการไปตรวจตามหน้าที่ เราต้องการตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่การตรวจอย่างเดียวเวลาไปนี่มันหมายถึง มากกว่าการตรวจคืออาจจะต้องไปเยี่ยมบ้าน แล้วแต่ว่าตรงนั้นบริบทมันเป็นยังไงถ้ามีผู้ป่วยติดเตียงมีผู้ป่วยที่ต้องไปทำแผลมีผู้ป่วยที่มารับบริการที่รพ.สต.ไม่ได้ทีมหมอเวลาออกก็คือออกพร้อมกัน
คุณผู้ชมคะจากการบริหารงานของคุณหมออดุลและบุคลากรทุกคนที่ดูแลคนไข้ทั้งทางร่างกายและจิตใจจนทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านของประชาชนทุกคนในชุมชนที่พร้อมให้บริการด้วยความเต็มใจและจริงใจค่ะและเรื่องราวของคุณหมออดุลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้และเราจะกลับมารับชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะด้วยการทำงานของคุณหมออดุลเร็งมา นอกจากการบริหารงานในโรงพยาบาลแล้ว การรักษาคนไข้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะหน้าที่ของหมอต้องช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่คำนึงถึงคำว่าผู้อำนวยการหรือตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ผอ.เป็นคน ใจกว้างแล้วก็ให้การพยาบาลก็คือเหมือนกันทุกคนเลยให้การรักษาเหมือนกันทุกคนเลยแล้วก็ ที่ประทับใจที่สุดก็คือแกจะกันเองกับลูกน้องทุกคนนะคะก็พูดคุยได้สบายใจค่ะก็ไม่ได้เกรงเหมือนแบบผู้บริหารทั่วๆไปอะค่ะ